วูดูโวเวพ่อของผู้หญิงที่สวยงามในโลกมาตรฐานของผู้หญิงที่สวยงามที่กำหนดโดยวูดูโวเวมีสามเงื่อนไขในมาตรฐานของผู้หญิงที่สวยงามผู้หญิงที่ตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่สวยงาม 1. ความสูงอยู่ระหว่าง1.64เมตรและ1.70เมตร สน้ำหนักอยู่ระหว่าง50กิโลกรัมและ60กิโลกรัม 3. ขนาดเต้านมอยู่ระหว่าง C และ E 4. มุมระหว่างหูและใบหน้าอยู่ระหว่าง170องศาและ175องศา 5. มุมระหว่างสองด้านของคางอยู่ระหว่าง100องศาและ115องศา หกบนใบหน้าขนาดของฝายอยู่ระหว่าง0มิลลิเมตรและ0.5ม mm. ิลเมตรเจ็ดความกว้างของตาอยู่ระหว่าง1เซนติเมตรและ1.1เซนติเมตรแปดไม่มีเส้นเว,ว้าเหนือ3มิลเมตรที่ปลายบนของตา 9. ระยะทางจากปลายบนของตาถึงคิ้วอยู่ระหว่าง1มิลิเมตรและ2มิลิเมตรใหญ่กว่าความกว้างของตา 10. คิ้วเอียงขึ้นระหว่าง5องศาและ10องศา 11. ระยะห่างระหว่างสองตาอยู่ระหว่าง3มิลลิเมตรและ6มิลลิเมตรใหญ่กว่าความยาวของตาหนึ่ง ส2ความกว้างของจมูกอยู่ระหว่าง3มมิลิเมตรและ6มิลิเมตรใหญ่กว่าความยาวของตาหนึ่งความกว้างของปากอยู่ระหว่าง0มิลิเมตรและ5มิลิเมตรเล็กกว่าระยะห่างระหว่างสองม่านตา 14. ความหนาของริมฝีปากล่างอยู่ระหว่าง0มิลิเมตรและ1มิลิเมตรใหญ่กว่าความกว้างของตา 15. ริมฝีปากบนอยู่ระหว่าง1มิลลิเมตรและ3มิลลิเมตรบางกว่าริมฝีปากกลาง 16. ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายล่างของจมูกและปลายบนของริมฝีปากบนอยู่ระหว่าง1มิลลิเมตรและ2มิลลิเมตรใหญ่กว่าความหนาของริมฝีปากกลาง ส7ระยะทางจากปลายล่างของริมฝีปากล่างถึงปลายล่างของคางอยู่ระหว่าง2มิลลิเมตรและ5มิลลิเมตรเล็กกว่าระยะทางจากปลายล่างของริมฝีปากล่างถึงปลายล่างของจมูก ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายล่างของตาและปลายล่างของจมูกอยู่ระหว่าง0มเมและ5มเมเล็กกว่าระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของริมฝีปากบนและปลายล่างของคาง 19. ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของเส้นผมและปลายบนของคิ้วอยู่ระหว่าง0นมเมตรและ5มเมตรเล็กกว่าระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของตาและปลายล่างของจมูก 20. หน้าผากเองไปข้างหลังระหว่าง15องศาและ20องศา 21. ตาอยู่ระหว่าง6มิเมและ1.2เซนติเมตรข้างหลังหน้าผาก 22. จุดตัดของเส้นแนวนอนที่ปลายบนของตาและจมูกอยู่ระหว่าง0มเมและ2มเมตรข้างหลังหน้าผาก 23. จุดตัดของเส้นแนวนอนที่ปลายล่างของตาและจมูกอยู่ระหว่าง2มเมตรและ4มเมข้างหน้าหน้าผาก 24คางยื่นออกมาไปข้างหน้าระหว่าง1มิลลิเมตรและ2ม mm. ิลลิเมตร25คางอยู่ระหว่าง0นมิลลิเมตรและ2มิลลิเมตรข้างหลังหน้าผาก26ิริมฝีปากล้างอยู่ระหว่าง4มิลลิเมตรและ6มิลลิเมตรข้างหน้าคาง27ริมฝีปากบนอยู่ระหว่าง2มิลลิเมตรและ4มิลลิเมตรข้างหน้าริมฝีปากล้าง 28. ปากเอียงไปข้างหน้าระหว่าง10องศาและ15องศา 29. งมุมระหว่างจมูกและปากอยู่ระหว่าง90องศาและ95องศา 30. จมูกอยู่ระหว่าง1.3เซนติเมตรและ1.6เซนติเมตรข้างหน้าปาก 31. เเมื่อหัวเราะส่วนที่สัมผัสไม่มีเหงือกเหนือปลายบนของฟัน 32. เมื่อหัวเราะระยะห่างระหว่างฟันที่สัมผัสอยู่ระหว่าง0มเมตรและ0.5มเมตรเมื่อหัวเราะฟันที่สัมผัสถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย